เมื่อเราสมัครเมลนะคะ หน้าตาเราก็จะได้หน้าต่างของแบบฟอร์มอีเมล ตัวอย่างแรกนี้เป็นของ Hotmail ที่เราจะให้นักเรียนได้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เมื่อเราเปิดพิมพ์ที่ address นะคะ ยู อาร์ แอล ที่ห้อง address พิมพ์ http slash semicolon w w w dot hot hotmail mail dot com เพราะนั้นใน การสมัครเมลถ้าเป็นเว็บต่างประเทศก็จะมีลักษณะแบบฟอร์มเป็นภาษาอังกฤษ เพราะนั้นเราก็จะเลือกตรง language ภาษา นะคะ ให้เป็นภาษา อังกฤษอยู่แล้ว เราก็จะมาเลือกตรง เลือกประเทศไทยที่เป็นเว็บของ Thailand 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 เป็นไทยเลือกแบบนี้นะคะ ตอบตกลง รอสักครู่ นะแบบฟอร์มก็จะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาไทย สังเกตไหมคะ เราก็จะได้แบบฟอร์มเป็นภาษาไทยแล้วสำหรับ วิธีการสมัครเมลนะคะ มี ไอ ดี รหัสผ่านยืนยัน แล้วก็คลิกที่ลงทะเบียนตรงนี้ ถ้าเราเป็นลักษณะของ สมาชิกใหม่ รอสักครู่ก็จะมีบัญชีของคุณต้องการตั้งเป็นอะไรนะคะ อย่างนี้เป็นต้น เราก็จะมีแบบฟอร์มที่เป็น address อ่าอันนี้ตัวหนังสือเล็กไปเดี๋ยวขออนุญาตขยาย ตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้น อ่า เรามาดูนะคะ บัญชี Hotmail ของคุณต้องการใส่ ไอ ดี อะไร นะต้องการใส่ ไอ ดี อะไรบัญชีของคุณ สิ่งนี้จะเป็นตัวช่วยให้คุณใช้บริการ เอ็ม เอส เอ็น หรือข้อมูลต่างๆทั้งหมด หากใช้อีเมลแสดง ไอ ดี ก็เขียนชื่อ address hotmail ตั้งชื่อภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ในจุดตรงนี้ นี่เขามีหมายเหตุบอกให้ทราบตรงนี้ด้วย นักเรียนเอาเมาส์มาชี้ที่ตำแหน่งนี้ ก็จะมีอีเมล address hotmail นี้เป็น Windows Live ไอ ดี เพราะนั้น ของคุณใช้ยังไงเพื่อให้เพื่อนทราบคุณก็ควรตั้งภาษาอังกฤษ แล้วก็ตรวจสามารถตรวจสอบ ใส่รหัสผ่านไม่เกิน หก ตัว อันนี้อาจจะเป็นแบบฟอร์มเก่า ปัจจุบันนี้ให้นักเรียนใส่ แปดตัวขึ้นไปนะคะ ถ้าสมมุติในกรณีที่เราตั้งวันเดือนปีเกิด มันจะต้องมี วันที่สมมุติเกิดวันที่หนึ่ง เป็นตัวเลข ทางคณิตศาสตร์ตัวเดียวโดดๆเนี่ยเราไม่ใช้ เพราะนั้นเราจะใช้สองตำแหน่งก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง ก็เป็นวันที่หนึ่ง เดือน สิบสอง เดือนสิงหามีสองตัว ไอเดือน สิบสอง ก็คือเดือนธันวา สิบสอง หลัก ก็ใส่ ศูนย์ หนึ่ง สิบสอง ปีพศหรือคศ นะคะ แล้วแต่ว่าเว็บไซต์นั้นเขาจะระบุเจาะจงหรือไม่ ถ้าไม่เจาะจงเราก็ใส่วันเดือนปีเกิดและพศเต็มๆ ก็อย่างเช่นวันที่หนึ่งเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมมตินะคะ นี่คือตัวอย่าง เราก็พิมพ์ไปว่า สมมติ Hotmail จะตั้งชื่อ ก็เป็นชื่อจริงของเรา U B O N R A T อ่ารหัส ห้าสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สมมุตินะคะ ก็มหนึ่ง ห้า เลขที่ สามสิบ เลขที่ ยี่สิบห้า อย่างเงี้ยเป็นต้น อ่ารหัสผ่าน อ่าเขาตรวจว่าได้ รหัสผ่าน สมมติ สมมติรหัสผ่านก็จะเอา อ่าวันเดือนปีเกิด สมมติ อ่าสิบ เอออ่า อ่าสิบศูนย์หกสอง ห้าหนึ่งหก อ่าชื่อเล่นนิดนึงนะคะ สมมติ U B O N R A T เราใส่ชื่อจริงของนักเรียนแล้วใส่รหัสประจำตัว ตามด้วย M เว้นตัวเลขสักนิดนึงก็คือม เราอยู่มหนึ่งห้องลายเลขนั้นคือห้องเลขถัดไปสองตัวหลังก็คือเลขที่นะคะ password ที่ใช้วันเดือนปีเกิด สิบ มิยอก็ ศูนย์หก สองห้าหนึ่งหก Y U I ชื่อเล่น อ่า ลักษณะนี้ อ่า แล้วก็พิมพ์ password อีกครั้ง สิบ ศูนย์หก สองห้าหนึ่งหก Y U I อีเมลสำรองสมมุติว่ามี K O O Y U I สองศูนย์ศูนย์แปด at gmail gmail com สมมติที่เคยมีอยู่แล้วนะคะอ่ะทีนี้เรามาใส่ชื่อจริงก็เปลี่ยนฟอนต์อุบลรัตน์ อุบลรัตน์ อ่านามสกุล บุญประเสริฐ ประเทศไทย จังหวัดเลือกหนึ่งในนั้นก็คือกรุงเทพมหานครอยู่ไหนเนี่ย อ่าเราก็หากรุงเทพ อ่ากทมกรุงเทพ รหัสไปรษณีย์หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์เป็นเพศหญิงตัวอย่าง ปีเกิด สองห้าหนึ่งหก อ่าอย่างเงี้ยเป็นต้น อ่าป้อนอักขระที่คุณเห็น โอ้โห ภาษาอังกฤษ F R O M G S S O C L อ่ะสมมติตรวจสอบความถูกต้องอีกนิดนึงว่าเติมอะไรผิดพลาดไหมไม่มี โอเค checklist ตอบยอมรับ สักครู่นะคะ ดูว่าถ้าเป็นเครื่องดาวน์โหลดได้เร็ว มันก็จะได้ อันนี้คือในลักษณะของตัวอย่างที่เป็น Hotmail นะคะ อ่า เราก็ได้แล้ว ได้หน้าตาของ Hotmail เรียบร้อย